โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็สู่รายการ G โฟร์ ยู นะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน The Sims สี่ High School Year กันใน part ที่ สิบเอ็ด นะผม และนี่น่าจะเป็น part สุดท้ายกันแล้วนะครับผม เปิดมาวันนี้นะครับผม เหล่าคุณพ่อคุณแม่ก็กำลังอยู่ในบ่อน้ำร้อนนะผม หลายๆคนจะงงว่า เฮ้ยพี่นี่มันที่ไหนอ่ะ ใช่แล้วครับผม นี่คือบ้านหลังใหม่ของ yuuma แล้วก็ yuujiro กับทางด้านของ yuhiko จังแล้วก็เนซึโกะจังนะครับผม เดี๋ยวเราพาทัวร์บ้านกันนิดนึงดีกว่านะครับผม นี่ครับผม นี่คือจากที่ทั้งสี่คนอยู่ใช่ไหมครับผม ดูนะ ออกมาโอ้โหนี่ ขยายเห็นแบบทุกอย่างเลยครับผม บ้านต้องบอกว่าโคตรใหญ่ครับผม <laughs> เอ้ยแต่คุณยูดิวะนี่มันดีอย่างนี้นี่เองอะนะ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็นบ้านที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะครับผม แค่ว่าขึ้นเขามาแล้วก็จัตุรัสตรงนี้นะครับผมมีแค่บ้านเราหลังเดียวแค่นี้แม่งก็พรามมากแล้ว เอาละมาดูตัวบ้านกันหน่อยดีกว่าครับผมนี่ เป็นการสร้างบ้านแนวโมเดิร์นแบบที่ตัวยูเอเป็นคนชอบมากๆเลยนะครับผมดูฮะเข้าบ้านมาแค่นี้ก็สวยแล้วประตูบ้านทางขึ้นนะครับผมมีบันไดอ่ะต้องเพิ่มเติมก่อนนะผมบ้านหลังนี้ผมไม่ได้สร้างเองด้วยนะครับผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะอันนี้ผมก็ไปโหลดมาจากทางด้านของเอ่อช่องที่เขาสร้างบ้านซิมเก่งๆอยู่แล้วนะผมนะลองไปหากันดูครับผมต้องบอกเลยว่าสร้างโคตรสวยครับผมอันนี้ยกเครดิตให้เลยจริงๆอะแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยดูดิครับผมมีแบบว่าคือเขาทำเก่งอะมันเป็นพื้นที่แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงนะผมดูโมเดิร์นมากๆตรงนี้ก็สามารถมาผิงไฟกันได้ด้วยนะครับผมมีการใส่สวนใส่สนามอะไรลงมาให้ดูแบบว่าบ้านมีสีเขียวแบบสวยมากเลยชอบมากฮะคือต้องบอกก่อนเลยฮะว่าบ้านหลังนี้จริงๆเนี่ยอยู่กันได้ผมว่าเอ่อเด็กๆโตขึ้นก็อยู่ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าห้องนอนมันเยอะมากเลยนะครับผมก็นี่ครับผมเข้ามาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับผมก็จะมีโซฟา มีพื้นที่นั่งเล่นนะครับผมห้องกินข้าวซึ่งต้องบอกว่าห้องครัวใหญ่มากนะครับผมแต่ถามว่ามีประโยชน์ก็มีประโยชน์แค่น่าจะเอ่อทางด้านของ yuhiko จังแล้วก็ยูโรโกะนะครับผมที่มนุษย์หมาป่าน่าจะกินเยอะหน่อยคนอื่นไม่ค่อยกินเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวรวมนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าวิวทิวทัศน์โคตรดีครับผมคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นมุมกล้องแบบ The Sims สามให้ดูฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูวิวครับผมเนี่ยดูดิกินข้าวไปแล้วก็มองวิวทิวทัศน์ของเมืองเดออะไรนะ <laughs> เดโซวาเล่อย่างสวยงามเลยครับผมสุดยอดมากๆอะแล้วนี่ครับผมดูโซนด้านนอกซะก่อนนะผมเขาสร้างมาสวยจริงนะครับผมเนี่ยดูดิโซนด้านนอกนะครับผมเนี่ยนั่งตรงนี้แล้วก็ผิงไฟกันนะครับผมสบายๆนะครับผมดูวิวของเมืองได้อีกนะครับผมแล้วดูโอ้โหสระว่ายน้ำโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ครับผม นี่นะตรงนี้ที่ผมชอบมากเลยครับผมคือมันเป็นโซนนั่งพักนั่งเล่นนะครับผมแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นมุมของครอบครัวได้เลยนะเนี่ยส่วนชั้นบนนี่เป็นห้องนอนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าโคตรพิเศษเพราะว่าบ้านหลังนี้ห้องนอนโคตรเยอะครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นห้องนอนแรกก่อนนะผมเป็นห้องของผมเซตให้ใครวะเนี่ยเนี่ยอ่าเป็นห้องของ yuujiro กับทางด้านของอ่า yuhiko จังนะครับผมก็นี่ครับห้องนอนของเราแน่นอนเพราะว่านี่มีรูปเรียนจบของ yuujiro แล้วก็ถ้วยเชียร์ลีดเดอร์ของ yuhiko จังแล้วนะครับผมตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นห้องนอนแบบว่า modern เลยนะครับผม built-in มาอย่างยอดเยี่ยมนะมีตู้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรไว้ครบแล้วนะผมแล้วก็นี่ครับผมประตูตรงนี้เนี่ยจะเข้าไปสู่ห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมนี่ห้องน้ำซึ่งจะเชื่อมไปสู่ห้องของทางด้านลูกชายทั้งสองด้วยนะครับผมเป็นไงอายูโรโกะคุงนะผมกำลังเล่นกับตุ๊กตาแมวนะครับผมน่ารักจังเลยลูกเอ้ยส่วนทางด้านของยูกามิคุงก็อ้าวเล่นเล่นตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอเนี่ยอุ๊ยแต่ว่าดูเหมือนอ่าอ่าน้องน้องน่าจะปวดอื้อๆนะครับผมอ๋อกำลังจะอื้อแล้วโอ้โห ยูกามิเอ่อตอนเด็กนี่มุ้งมิ้งเหมือนกันนะเราอะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตียงของทั้งสองนะครับผมก็ชัดเจนนะผมว่าเตียงทางซ้ายเนี่ยเป็นของยูโรโกะคุงแน่นอนเพราะว่าเป็นมนุษย์หมาป่านะครับผมส่วนทางด้านขวานี่ก็เป็นของยูกามิคุงนะครับโอเคครับผมส่วน Master Bedroom อันที่สองเนี่ยจะอยู่ชั้นบนนะผมเป็นของคู่พี่นะครับผมก็คือ yuuma กับเนซุโกะจังนะครับผมซึ่งเออผมลืมให้ดูของห้อง yuhiko มีใบสูจิบัตรของลูกด้วยนะครับผมนี่ติดไว้ที่กำแพงแบบนี้เลยครับห้องของ yuuma กับเนซึโกะเนี่ยจะค่อนข้างดีไซน์มาแบบว่าโดยเฉพาะนิดนึงครับผมก็คือจะมีบันไดโดยส่วนตัวเลยของเขาที่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมี walk in closet นะครับผมตามที่ yuuma เขาชอบนะครับผมนี่ดูดิอันนี้เขาสร้าง walk in closet โคตรสวยเลยผมชอบมากเลยนะถ้วยรางวัลนะผมแล้วก็เกียรติศัพท์ต่างๆของคุณพ่อคุณแม่นะผมก็วัยเรียนจบของทั้งคู่นะรูปเรียนจบแล้วก็ถ้วยรางวัลของยูซึมะเอ้ยของ yuuma นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับส่วนทางด้านห้องของลูกชายของ yuuma กับทางด้านของเนซุโกะเนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงครับผมคือต้องบอกว่าห้องด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราสร้างมาให้เป็นห้องครัวสำหรับเลี้ยงน้องๆเลยนะผมก็จะเห็นว่าจะมีเก้าอี้กินข้าวเด็กอยู่สองอันสีดำนี่จะเป็นของยูโรโกะแล้วก็ยูกามิคุงนะครับผมส่วนสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นของยูซึมะแล้วก็ยูริโตะนะครับผมที่สำคัญก็คือนี่ครับผมมันจะมีบันไดอยู่ขึ้นตรงนี้นะครับผมขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของน้องๆแวมไพร์สองคนเลยนี่ดูครับผมโอ้กำลังเล่นตุ๊กตากันอยู่พอดีด้วยครับผมนะโอ้นี่ไงเล่นกันอยู่เลยครับผมไอ้ดูตี้ยูซึมะ ทำไมมันเหมือนบ้านของเราจังเลยอ่ะนั่นสินะโคตรเจ๋งเลย เอาละครับผมแต่เมื่อย้ายบ้านมาเนี่ยอุ้ยมีจุ๊บกันด้วยครับผมภารกิจในวันนี้เนี่ยเราก็มีสักขีพยานมาเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสักขีพยานความรักตัวน้อยๆมาแล้วเนี่ยคิดว่าพาทุกคนมาแต่งงานให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยดีกว่าแล้วจบซีรีส์ไปอย่างสวยงามว่าไงครับผมดีไหมเอาละครับผมในขณะที่ทางด้านของสองคุณพ่อไปเตรียมตัวนะครับผมกับพิธีงานนะผมปกติจะเป็นผู้หญิงทำใช่ไหมแต่ว่าบ้านนี้ <laughs> ให้ผู้หญิงพักผ่อนครับผมคุณพ่อไปจัดการนะผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสองคนนี้เหนื่อยมาเยอะแล้วครับผมกับการตั้งท้องนะครับผมแล้วก็ ดูแลลูกนะครับผมนี่ตอนนี้พวกเขาก็ได้มาผ่อนคลายโดยการเล่นโยคะกันนะผมอ้าวและเหล่าคุณพ่อก็กลับมากันแล้วครับผมเอาละได้เวลาคุยกับเมียเพื่อเตรียมพิธีการแล้วล่ะโอเคครับผมพิธีของ yuuma กับทางด้านของเนซึโกะจังเนี่ยก็จะตัดขึ้นที่เอ่อ wedding venue อันนี้นะครับผมชื่อลาพาซิน่านะครับผมในเมืองของเอ่อเมืองภาคแต่งงานนะครับผมมาเฮ้ย yuhiko จัง จะมีน้องอีกคนนึงด้วยเหรอไปไปทำตอนไหนวะ นานี้ yuujiro มึงนี่เชื้อแรงเหลือเกินนะไอ้เปรตทำตอนไหนวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีแล้วนะผมเอาละนี่ครับผมส่งตัวเพื่อนเจ้าสาวไปก่อนเลยครับผมทางด้านของ yuhiko จังนะครับผมต่อจากนั้นก็จะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับผมผู้ซึ่งมีแหวนอยู่ครับผมนั่นก็คือทางด้านของน้องชาย yuujiro นั่นเองเอาไปไหนแล้วล่ะเอาละครับและตอนนี้ก็ถึงคิวของบ่าวสาวแล้วครับผมนั่นก็คือนี่ไง มาแล้ว โอ้ร้องไห้ครับผมไม่เป็นไรนะที่รัก มา โอ้อย่างเท่ เอาละครับและตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการให้คำแลกเปลี่ยนคำสาบานกันและกันนะผมว่าจะอยู่เป็นคู่สามีภรรยากันตราบเท่าฟ้าดินสลายนะครับผมนี่ดูครับผม <laughs> อ่าแน่นอนอยู่แล้วล่ะที่รักยิ่งเป็นแวมไพร์นี่คือตราบตลอดกาลเลยนะครับไม่มีวันตายและในเมื่อกล่าวคำสาบานเสร็จแล้วก็ได้เวลาที่จะเป็นสามีภรรยากันแบบถูกต้องแล้วล่ะนะครับจุ๊บโอ้ยโอ้ยหัวโขก <laughs> ที่รักขอโทษทีเจ็บหรือเปล่าอะ มามาขออีกทีหนึ่งจุ๊บเรียบร้อยครับผมสามีภรรยาวู้ฮู้ อู้ยตัดเค้กด้วยกันน่ารักครับผมดูดูนะดู อืม เนี่ยตัดเค้กแล้วครับ น่ารักครับผมโอ้โหแล้วคนอื่นมันไม่เต้นกับเราเลยเหรอวะเต้นด้วยกันหน่อยสิเฮ้ยมาเร็วโอเคก็จบไปอย่างสวยงามนะผมสำหรับงานแต่งงานของ yuuma แล้วก็เนซึโกะจังเดี๋ยวต้องรีบไปจัดงานแต่งงานของ yuujiro แล้วก็ yuhiko ก่อนครับผมก่อนที่ yuhiko ท้องจะโตกว่านี้นะครับเอาละครับผมและรอบนี้ก็เป็นการแต่งงานของ yuujiro กับทางด้านของ yuhiko จังกันบ้างครับผมซึ่งเราจะจัดกันที่ที่เดียวกับทางด้านของเอ่อคุณปู่ยูตะเลยนะครับผมคุณปู่ปะวะใช่ดิเพราะว่ามันเป็นญาติกับพ่อนะครับผมคือยูยะนะครับผมนี่ก็คือตรงชายทะเลนะครับผมซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย เรา จัดพิธีเยอะเกินมาเลยดูวุ่นวายนะผมรอบนี้พิธีไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะผมเอาละมาเดี๋ยวมาเริ่มพิธีอุ้ยแต่ว่าจริงๆเริ่มเลยก็ยังไม่ดีนะครับเดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นสักนิดนึงดีกว่านะครับผมเป็นไงแวมไพร์พวกนี้ทนแสงแดดได้อยู่แล้วนะครับแม่งเอ้ยพิธีจะเริ่มทีไร มันต้องมีไอ้พวกแขกมารับเชิญมาตลอดเลยนะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทำไมต้องมาคุยกันในงานเราด้วยแล้วดูดิขวางทางเดินอีกไอ้พวกผีเปรตเอ้ย อุ้ยตายแล้วเฮ้ยคนดังแต่งงานเลยแกที่ที่รักไม่เป็นไรหรอกนะจำได้ไหมหายใจเข้าหายใจออกไงหายใจเข้าหายใจออกนะ เข้าใจแล้วนะจ๊ะที่รักแป๊บหนึ่งนะเอ่อโทษทีนะไม่รู้พวกแกคิดได้ยังไงออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เปรตเอ้ยไปให้หมดไป ไม่เห็นหรือไงว่าคนจะแต่งงานไปเดี๋ยวนี้ เอ้ย กินทิ้งเลยเปรตเอ้ยอ้าวตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทุกคนก็นั่งกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและดูดิครับผมมีสักขีพยานเป็นลูกตัวเองตัวน้อยๆนะครับผมและในท้อง ในท้องของ yuhiko จังเนี่ยยังมีอีกหนึ่งคนด้วยนะครับผมโอ้ my god บ้าบอโอ้ยแล้วเหมือนคุณแม่ยูมิโกะจะคลั่งอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าอุ้ยแล้วคุณพ่อไปนั่งอะไรตรงนั้นวะเนี่ยเอาละครับผมพิธีการกำลังจะเริ่มแล้วนะผมนี่เพื่อนเจ้าสาวสุดสวยมาแล้วครับผมเนซึโกะจังนะครับผมนี่โปรยดอกไม้เปิดทางให้เพื่อนของฉันได้แต่งงานและคนต่อมาแน่นอนครับผมพี่ชายของเรานะครับผมนี่ yuuma คุงนะครับผมมาพร้อมกับแหวนของ yuujiro นะครับผม เอาละครับแล้วก็ถึงเวลาของบ่าวสาวแล้วนะครับผมปะลุยกันครับผมเศร้ามากเลยเหรอที่รักไม่ต้องร้องนะเอ๊ะตบมือใหญ่แล้วครับผมเอาละครับและนี่ครับแลกเปลี่ยนคำสาบานที่มีให้กันและกันคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆคู่นี้จะค่อนข้าง forever love มากกว่าทางด้านของ yuuma กับเนซุโกะด้วยนะครับเพราะว่า yuhiko จังเนี่ยรักคือมันเป็นหมาป่าด้วยใช่ปะหมาป่าก็จะมีรักแค่ครั้งเดียวรักเดียวเท่านั้นเช่นเดียวกับแวมไพร์อย่าง yuujiro เหมือนกันนะครับผมมันก็เลยเหมือนเกิดมาเพื่อคู่กันเลยครับผม <laughs> และเนซึเออ yuhiko จังก็ไม่มีวันตายครับเพราะว่าเป็น forever เขาเรียกว่าอะไรอะ eternal werewolf นะครับผมเช่นเดียวกับ yuujiro ที่เป็นแวมไพร์นะครับผมเกิดมาคู่กันสุดๆเลยครับผม และกำลังจะมีลูกด้วยกันอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะต้องมาลุ้นกันด้วยว่าจะเป็นเพศไหนนะครับผม อุ้ยร้องไห้ใหญ่เลยอะดีใจครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้คู่กันแล้วไงไม่ใช่อะไร <laughs> อานี่ที่รัก เอาไปอีกวงหนึ่งโอ้โหวงอย่างใหญ่ก็คราวนี้อุ้ยคราวนี้เป็นแหวนของทางด้านของ yuhiko จังให้ yuujiro ครับผมโอ้โห จูบดีครับผมเรียบร้อยสามีและภรรยาอีกคู่หนึ่งก็มาแล้วครับผม ดีใจที่สุดเลยอ่ะอุ้ย yuhiko จังร้องไห้เก่งจังรอบนี้ยังไม่จบแค่นั้นหรอกครับผม มันจะต้องมีอุ้ยหัวโขกกันอีกแล้วปะโถฉันฉันขอโทษเธอ พลาดเหมือนพี่ชายเลยแต่ไม่เป็นไรนะ นี่ไงจุดจูบครับผมเรียบร้อย โอ้โห แล้วไปอย่างรวดเร็วนี่ครับผม ป้อนเค้กให้กันและกันด้วยน่ารักซะไม่มีครับผม อ่า นี่ไง มื้ออาหารนะครับผม เอาละเรียกทุกคนมาให้กินข้าวได้แล้วนะครับผม มาเฉลิมฉลองกันเลยครับผม เชิญกินให้เต็มที่เลย เอาละครับผมช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับผม เดี๋ยว yuujiro จะขอบคุณแขกๆจากในงานกันหมดแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาได้ในวันนี้นะครับผม ขอบคุณที่มาเฉลิมฉลองให้แก่วันวิวาห์ของพวกเรา และสำหรับลูกน้อยของผมที่กำลังจะเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับผมอูเด็กๆมานั่งเล่นกันตรงนี้ครับผม เฮ้ยยูโรโกะได้ข่าวว่านายกับทางด้านของยูกามิกำลังจะมีน้องอีกคนนึงนะ ขอให้โชคดีกันละกัน ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วตื่นเต้นจังเลยไม่รู้จะเป็นน้องชายหรือน้องสาวอ่ะ โอเคครับผมคุณผู้ชมนั่นก็หอมปากหอมคอนะ ผมก็จะขอปิดซีรีส์ The High School Year ไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะลุ้นว่าลูกคนที่ สาม ของ yuujiro กับ yuhiko จังจะเป็นใครก็ รอติดตามกันได้ในทางด้านของซีรีส์ของเลสเตอร์นะผม เดี๋ยวผมมาลุ้นกันดูว่าสุดท้ายน้องจะคลอดออกมาเป็นลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงนะครับผม โอเค ชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามดูซีรีส์ The Sims มาโดยตลอดนะครับผมยังไงผมก็จะพูดว่าซีรีส์ The Sims จะเป็นตัวเชื่อมทางด้านของเกมทุกเกมของผมอยู่แล้วนะครับผม โอเคนั่นไงติดตามกันต่อในซีรีส์หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ครับผม